สโลวาเกีย พอได้ยินชื่อนี้หลายคนก็อาจจะนึกถึงภาพของประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของเชโกสโลวาเกียใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่าเบื้องหลังชื่อที่เราคุ้นๆกันเนี่ยมันมีเรื่องราวการต่อสู้ที่ยาวนานเป็นพันปีซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับว่าเส้นทางของพวกเขานั้นน่าทึ่งขนาดไหน จากประเทศที่แทบไม่มีใครรู้จัก สู่การเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมของยุโรป นี่แหละครับ นี่คือบราติสลาวา เมืองหลวงของเขา สวยงามแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ภาพลักษณ์ของสโลวาเกียยุคใหม่ แต่ความสวยงามที่เราเห็นกันอยู่นี่นะ มันเป็นแค่ฉากหน้าเท่านั้นเอง เบื้องหลังเนี่ยมีพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่บอกเลยว่าหลายคนคาดไม่ถึงแน่นอน ลองคิดดูสิครับว่าประเทศเอกราชที่ถือว่าอายุน้อยมากๆในยุโรปเนี่ยจะกลายมาเป็นมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งได้ยังไง เอคำถามนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย และคำตอบของมันเนี่ยอาจจะทำให้เราต้องมองสโลวาเกียในมุมใหม่ไปเลยก็ได้ ใช่แล้วครับ ไม่ผิดเลย สโลวาเกียเนี่ยเขาคือผู้ผลิตรถยนต์ต่อหัวประชากรที่สูงที่สุดในโลกเลยนะ เป็นไงครับ น่าทึ่งมากเลยใช่ไหมซึ่งไอ้ความสำเร็จตรงนี้แหละครับ มันคือผลลัพธ์จากการเดินทางที่ทั้งยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากๆ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่าเขามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนครับ คือต้องบอกว่ารากฐานของสโลวาเกียทุกวันนี้เนี่ยนะ มันถูกสร้างขึ้นมาจากการต่อสู้ที่ยาวนานเป็นพันปีเลยครับ มันเป็นการต่อสู้ภายใต้การปกครองของชาติอื่นมาตลอด เป็นการเดินทางเพื่อรักษาเอ่อทั้งตัวตน ภาษาแล้วก็จิตวิญญาณของความเป็นชาติเอาไว้ให้ได้ ประวัติศาสตร์ หนึ่งพัน ปีของสโลวาเกียเนี่ยนะครับ มันคือเรื่องราวของการอยู่ใต้อำนาจคนอื่นมาตลอดเลย เปลี่ยนผู้ปกครองไปเรื่อยๆ อย่างในศตวรรษที่ สิบ เนี่ยก็โดนชนเผ่าแมกยารุกราน แล้วก็ถูกผนวกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรฮังการี พอมาปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก คราวนี้เป็นทีของราชวงศ์ฮับสบูร์กที่เข้ามาคุมแทน และเวลาผ่านไปอีกจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ดินแดนนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีที่ยิ่งใหญ่มากในตอนนั้น จนกระทั่งจุดเปลี่ยนก็มาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ที่จักรวรรดินี้ล่มสลายลง แล้วก็เป็นจุดกำเนิดของประเทศที่ชื่อว่าเชโกสโลวาเกีย เห็นไหมครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการต่อสู้เพื่อรักษาวัฒนธรรมและภาษาของตัวเอง มันเลยเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆสำหรับชาวสโลวักมาตลอด แต่ถ้าคิดว่าพันปีที่ผ่านมามันหนักแล้วนะครับ ศตวรรษที่ ยี่สิบ นี่คือบททดสอบที่โหดร้ายที่สุดเลยสำหรับชาวสโลวัก มันเป็นช่วงเวลาที่โอ้โห ทั้งวุ่นวาย มีสงคราม แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่แบบว่า พลิกชะตากรรมของชาติไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ซับซ้อนมากๆ ในประวัติศาสตร์ของเขาเลยครับ คือในปี หนึ่งเก้าสามเก้า เนี่ย สโลวาเกียได้เอกราชเป็นครั้งแรกนะ ในชื่อสาธารณรัฐสโลวักที่ หนึ่ง แต่
มันไม่ใช่เอกราชที่แท้จริงนะครับ มันเป็นเอกราชที่อยู่ใต้อิทธิพลของนาซีเยอรมนีแบบเต็มๆเลย พูดง่ายๆก็คือเป็นรัฐหุ่นเชิดนั่นเอง
แต่ถึงจะโดนควบคุมแบบนั้นนะครับ จิตวิญญาณของการต่อต้านเนี่ยมันไม่เคยหายไปไหนเลย จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าการลุกฮือแห่งชาติสโลวักขึ้นมา เป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่เลยนะครับ เพื่อต่อต้านระบอบนาซี ซึ่งเหตุการณ์นี้แหละที่แสดงให้โลกเห็นถึงความกล้าหาญแล้วก็ความต้องการอิสรภาพที่แท้จริงของคนสโลวัก พอสงครามโลกครั้งที่ สอง จบลง เชโกสโลวาเกียก็กลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เหมือนหนีเสือป่าจระเข้เลยครับ คราวนี้ก็ต้องมาเจอกับยุคใหม่ที่อยู่ใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตแทน ซึ่งท้ายที่สุดก็นำไปสู่การกลายเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ในกลุ่มตะวันออกไป และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของพวกเขาครับ นั่นก็คือการแยกตัวอย่างสันติที่น่าทึ่งมาก ๆ ออกจากเชโกสโลวาเกีย และเป็นการถือกำเนิดของสาธารณรัฐสโลวักที่เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์จริง ๆ สักที วันที่ หนึ่ง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ โลกได้เป็นพยานของเหตุการณ์ที่หาได้ยากมากในประวัติศาสตร์เลย ที่เขาเรียกกันว่าการหย่าร้างกำมะหยี่หรือ Velvet Divorce คือเชโกสโลวาเกียเนี่ยแยกออกเป็น สอง ประเทศแบบสันติมากๆ ราบรื่นสุดๆ ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีการเสียเลือดเนื้อเลย และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของสโลวาเกียในฐานะรัฐเอกราชสมัยใหม่ พอได้เป็นเอกราชแล้วปุ๊บ สิ่งแรกที่เขาทำเลยก็คือการสร้างรากฐานของประเทศตัวเองให้มั่นคงครับ เขาประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งมันก็เหมือนการปักหมุดเลยว่า โอเค ต่อจากนี้ไป สโลวาเกียจะเดินบนเส้นทางประชาธิปไตยแบบรัฐสภาอย่างเป็นทางการแล้วนะ และก็หลังจากได้เอกราชนี่แหละครับ ที่เรื่องราวความสำเร็จที่น่าทึ่งของสโลวาเกียได้เริ่มต้นขึ้นจริง ๆ ทีนี้เรากลับไปที่คำถามแรกที่เราคุยกันไว้ว่า เขากลายมาเป็นมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมได้ยังไง มาดูกันเลยครับ ถ้าเรามาดูเศรษฐกิจของสโลวาเกียในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันทันสมัยแล้วก็หลากหลายมาก ๆ เลย พลังขับเคลื่อนหลัก ๆ เลยนะ มาจากภาคบริการครับ คิดเป็นสัดส่วนเกินครึ่งกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว รองลงมาก็คือภาคอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งมาก ๆ ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์และไอ้ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นยักษ์ใหญ่ ด้านการผลิตรถยนต์อย่างที่เราเห็นกัน แต่ถึงเศรษฐกิจจะโตเร็วแค่ไหนนะครับ สโลวาเกียเขาก็ยังรักษาเสน่ห์ทางประวัติศาสตร์ของตัวเองไว้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย อย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลย สถาปัตยกรรมสวยๆ ในเมืองหลวงบราติสลาวาเนี่ย มันเป็นเครื่องยืนยันเลยครับว่า ชาติเขามีมรดกทางวัฒนธรรมที่ยาวนานขนาดไหน แล้วความสำเร็จของสโลวาเกียเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องเศรษฐกิจนะครับ พวกเขาก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโลกตะวันตกอย่างเต็มตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ตั้งแต่ปี สองพันสี่ เป็นสมาชิกนาโต
ใช้เงินยูโร อยู่ในพื้นที่เชงเก้น คือทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเครื่องยืนยันถึงเสถียรภาพ ความมั่นคง แล้วก็การเป็นที่ยอมรับในระดับโลกเลยครับ ซึ่งถ้าเรานึกย้อนกลับไปว่าเขาเคยเป็นชาติที่อยู่หลังม่านเหล็กมาก่อน โอ้โห นี่คือการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆเลย
ผมว่าคำกล่าวนี้น่าจะสรุปภาพทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยครับว่ารัฐบาลมีความก้าวหน้าที่ยอดเยี่ยมในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาค และการปฏิรูปโครงสร้าง คือความสำเร็จของสโลวาเกียเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เขากล้าที่จะปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ แล้วก็มีการบริหารจัดการที่มั่นคง นี่แหละครับคือกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนประเทศนี้ไปแบบคนละเรื่องเลย
จากประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่ยาวนานเป็นพันปี สู่การเป็นชาติที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จในยุโรป สโลวาเกียได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าพวกเขาทรหดอดทนกันขนาดไหน คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามก็คือ ไม่ใช่แค่ว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ ชาติที่สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์อันเจ็บปวด ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนจนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ มันจะมีอะไรอีกเหรอที่พวกเขาจะทำไม่ได้